อ่ะ จับหน่อยจับจับจับ
Happy birthday to
มามา
you
อันจับอุ้มไว้อ่า
ว้าว แรงไปไหมน่ากลัว
Happy birthday มาหมุนมาถ่ายนี่เอ้ย Happy birthday to you Happy birthday จริง
เออ เข้าไปสิเอ๋เข้าไป
ๆ คนที่นั่งควรเป็นเธอนะ Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday สวยไหม
ว้ายอย่าจับ
Happy birthday
Happy birthday to
โอ้โหเป่ากันเลย
you เป่าเป่าน้อง
you
เป่าเป่า
เอาเป่า
พอเป่าอีกเป่าอีก
เป่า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 
เป่า
เป่าอีกอันอันนู้นด้วยอันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่ไปข้างๆเป่าเป่า
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เป่า
ช้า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 
อย่าจับ
เดี๋ยวเอาหน้า
อย่าเอามือ
นะลูก
เข้าไปๆอุ้ยเก่งจังเป่าได้ทุกอันเลยอุ้ย
ไปนะ อย่าเอามือไปนะคะ อุ้ย อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอัน
อีกอันอีกอันอีกอัน
อุ้ย
เย้ เก่งมากตบมือตบมือ
เอาอีกเอ้ย
เอาอีกเอาอีกเอา
อีกอีก
พอแล้วล่ะลูกเอ้ยเหนื่อยเอ้ยเอ้ยร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวร้อน
อีกพอแล้วครับ พอแล้วครับอย่าจับร้อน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 โอเค ได้ยินเพลงไหม พอแล้ว
เออ
พอแล้ว
เหมือนว่า
น้องพรนี่อะไร
บัก
rainbow
โบ
rainbow รุ้ง
อีเปิล
โอเคเก่งมาก
apple apple
โอ
apple apple ไหน
หวดหลวด
หืม
หลวด
ฮะ
ไหน
รับรับ
นี่อะไรครับ
รับหรือ
ยีราฟยีราฟอยู่ที่ไหน
เจ
แกะยียีราฟอยู่บนอะไรอยู่บนอะไร
บู เรือ
เรือนี่โอ้โหตัว R R ยากเลย
โอ้โหเก่งมาก
อีกอีก
อันนั้นอะไรคะ
ปู
อันนี้ bus น้องพรนี่ bus
หมูเห็นไหมเขาตอบไปแล้ว อันนั้นหมู
bus
โบ
หมูเรียกว่า pig
พริกพริก
pig pig
วิ
เฮ้ย
วิวิตัวอะไรอ่ะ
มาทีละอันสิครับ มาหยิบมาทีละอันสิ นี่อะไร
อืม
งุ่นเรียกว่าอะไร
งุน
grape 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 อันนี้อะไร
ล่ม
นุ่ม
ร่ม umbrella umbrella เห็นไหมตัว U นะครับน้องพอตัว U umbrella
อาทิตย์
อาทิตย์เรียกว่าอะไร
พระอาทิตย์
sun
ท่าน
sun
ติเปลี่ยนกัน
ตึงอะไรครับ queen
เป็น
queen นี่ queen
อีกอีกหนึ่ง
อื้อหือ
ยากแล้วอันนั้น
เปลี่ยนกันแมว
แมว
แมว cat cat ที่เราไปให้อาหารกันน้องพอใช่ไหม
หากัน
หารกัน
นี่อะไร
ยก
dog
dog this is dog หมาถูกต้อง
หมา หมา
หมาหรือ dog ถูกต้อง
อีกอีก
นี่อะไร ตึ้งนี่อะไร
ฮูกฮูก
ฮูก
หมู
หรือโอโอ
หมึก หมึกหมึกหมึก
อันนี้ไม่ใช่ปลาหมึก อันนี้แมงกะพรุน
คุณ
แมงกะพรุน
อากาศอากาศ
ใช่ โดนนะคัน
มัน
ถ้าโดน ถ้าเรามันโดนเรานะ คัน jellyfish jellyfish แมงกะพรุน
อากาศอากาศกัน
ใช่ครับ
คัน
ฟิน
อันนี้
ปลาวาฬ
ปลาวาฬลูก
อากาศอากาศแค่ทานทาน
ใช่ปลาวาฬอันนี้ไม่ อันนี้ไม่คัน อันนี้กัดเลยปลาวาฬภาษาอังกฤษเรียกว่า whale whale
อีอี
นี่อันนี้ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
นี่อะไร อันนี้อะไร
ปี
อะไรเอ่ย
ปีน
ไอติม
ไอศครีมเขาพูดไอ
พิม
ไอศครีม
ศครีมเขาอุตส่าห์พูดสำเนียงนะไอศครีม
ไอศครีม
เออหัวกัดบู
อร่อยไหมไอศครีมเขาไว้เลียกิน
ชิว เออชิว
ชิ่วเลยเหรอ นี่ตัวอะไร
เออ
นี่ตัวอะไร
เออชิว
อันนี้อะไร
เออชิว
อันนี้อะไร
เออ
elephant
ชิว
ชิ่วยังชิ่วต่อยังแกล้งต่อ
เออชิว
ชิ่วชิ่ว